แม้ว่าเรื่องมังกรในเกาหลีนะคะ จะได้รับอิทธิพลมาจากจีน ในยุคสมัยราชวงศ์โบราณ แต่ตำนานของอีมูกีนั้นเป็นของเกาหลีที่แท้จริงค่ะ เพราะชนพื้นเมืองของเกาหลีดั้งเดิมเนี่ยเขามีความเชื่อในเรื่องของงูว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สามารถผูกโยงกับจิตวิญญาณแห่งธรรมชาติ ผืนน้ำและผืนป่า งูยักษ์มักจะถูกมองว่าเป็นผู้ปกครองหมู่บ้านหรือแหล่งน้ำนั่นเองค่ะ ตำนานของอีมูกีเนี่ยจึงเป็นการผสมผสานระหว่างงูที่เป็นตำนานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และก็มังกรผู้ทรงพลังของจีนนั่นเอง ในบางตำนานเรื่องเล่าอีมูกีบางตนที่พลาดโอกาสในการเป็นมังกรนะคะ ก็ได้เกิดเป็นแรงแค้น ความแค้นความริษยา ซึ่งก็เป็นภัยคุกคามของมนุษย์ได้ค่ะ แสดงให้เห็นว่าอีมูกีเนี่ยสามารถเลือกเส้นทางแห่งความดีและก็ความชั่วได้ ขึ้นอยู่กับจิตใจของพวกมันแต่ละตนเลยค่ะ ตำนานของอีมูกีนะคะ จึงเป็นที่มาของแรงบันดาลใจในการสอนให้เรานะคะ มีความอดทน ความพยายาม กว่าที่เราจะไปถึงจุดสูงสุดในชีวิตได้ค่ะ เราต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ นานา กว่าเราจะไปถึงความฝันของเรานะคะ เหมือนกับที่อีมูกีรอคอยการที่จะเป็นมังกรที่แท้จริงได้ค่ะ